อย่างที่ทุกคนเห็นติ๊กเปิดรายได้ Affiliate คือไม่ได้อยากจะโอ้อวดใดๆทั้งสิ้นนะ แต่อยากจะขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนการทำคอนเทนต์ของติ๊กแล้วทำให้ติ๊กอะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นต้นเดิมทีอะคือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำหรอกแต่ว่าแค่เราอยากแต่งบ้านแล้วเราซื้อของเข้ามาเยอะแยะมากมายค้นหามาหาพิกัดบ้างอยากได้ของบ้าง เราก็เลยตัดสินใจทำลิงก์ Affiliate ขึ้นมา หลายคนก็รู้จัก Affiliate กันแล้วเนาะซึ่งก็ทำกันมาเยอะแยะมากมายติ๊กนี่เป็นมือใหม่เพิ่งเข้าไปทำกับเขาเลยนะ สรุปง่ายๆก็คือเราทำลิงก์ไว้แล้วใช่ป่ะแล้วคนกดลิงก์เข้าไปซื้อสินค้าในแอปนั้นเราก็จะได้ค่าคอมเล็กๆน้อยๆไปทำได้บ้างทุกคนเลยจ้า เราสามารถเข้าไปในแอปต่างๆ ที่เป็นแอปช้อปปิ้งอะเข้าไปเราไปสมัคร Affiliate แล้วเราก็เอาลิงก์ต่างๆ ที่เราเอาสินซื้อสินค้ามาแล้วมารีวิวอะเอาลิงก์นั้นอะมาแชร์ ส่วนผลลัพธ์จะปังมากปังน้อยมันก็แล้วแต่บางคนเนาะ บางคนทำจริงจังเลย หรือว่าบางคนทำแค่เป็นอาชีพเสริมเอาแค่ลิงก์มาคนจะกดไม่กดก็แล้วแต่ผลลัพธ์มันก็จะได้ตามนั้นเลยตีจะบอกว่าเวลาที่เราเห็นผลลัพธ์ของคนอื่นอะอย่ามองแค่ผลลัพธ์มองด้วยว่าเฮ้ยเขาทำอะไรมาบ้างเขาต้องทุ่มเทขนาดไหนเขาต้องทำมานานขนาดไหนด้วย มีหลายคนที่ติ๊กสอนไปแล้วนะทำไปแล้วมันได้น้อยก็เหนื่อยก็ท้อก็เลิกทำกันไป ก็มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นทุกคนถ้ามันง่ายขนาดนั้นคนก็แห่มาทำแล้วเขาก็รวยกันหมดแล้วอะดิทุกอย่างมันต้องใช้เวลาต้องทำต่อเนื่องต้องทำเรื่อยๆทำไปก่อนช่วงแรกมันอาจจะได้น้อยสะสมคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ สะสมคนดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราได้รายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองคลิปนี้ no sponsor นะแค่อยากจะมาแชร์ช่องทางรายได้เผื่อว่าเฮ้ยเราอยู่ว่างๆเราอยากจะทำบ้างก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูจากแอปต่างๆ ได้เลยนะจ๊ะ